ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปันดารีชัยจักร มาจากโรงเรียนสีแก้งคอนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 กันนะคะ สวัสดี ฉันคือไวรัสชื่อโควิด -19 ตอนนี้ฉันโด่งดังมาก ทุกคนทั่วโลกรู้จักฉันหมด แต่พวกเขาไม่ค่อยชอบฉันหรอก ฉันตัวเล็กมากๆ ถึงให้เธอใส่แว่นสายตาก็ไม่ได้ช่วยอะไร อีกอย่างนะ ฉันอยู่ด้วยตัวตัวเองไม่ได้หรอก ฉันต้องเข้าไปอยู่ในตัวพวกเธอฉันถึงจะรอด ไม่ต้องกลัวว่าจะไปติดจากสัตว์หรอกนะ เพราะฉันอะไม่ชอบสัตว์เลี้ยง ถ้าฉันเข้าไปในบ้านคนเขาเรียกว่าเซลล์ ฉันชอบอยู่ในโพรงจมูก ทางเดินหายใจ โดยเฉพาะปอด มันอยู่ลึกดี ค้นหาไม่ค่อยเจอ จะต้องใช้ CT สแกน ถึงจะเจอว่าฉันทำลายเนื้อปอดไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว แต่ก็มีบ้างนานๆทีที่ฉันจะเข้าไปอยู่ปากและตา ถ้าพวกเธอสงสัยว่าฉันมาอยู่ด้วยหรือยัง พวกคุณจะต้องเอาไม้พันสำลีไปป้ายตรงโพรงจมูก ฉันชอบให้พวกคุณอยู่ใกล้กันมากๆ เพราะฉันจะได้ลอยไปหาคนนู้นคนนี้ได้ง่ายขึ้น ปกติแล้วฉันเดินทางไปกับละอองฝอย ที่มากับไอและจามอะชิว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งวัยรุ่นเด็กเล็ก คนแก่ ฉันไปอยู่ด้วยหมดแหละ แต่ฉันชอบไปอยู่ในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะ เช่นโรคปอด โรคหัวใจ โรคไต โรคเบาหวาน และฉันนิสัยไม่ดีทำให้เขาเจ็บหนัก และเสียชีวิตในที่สุด พอฉันเข้าไปในตัวพวกเธอแล้ว เม็ดเลือดขาวก็จะมาต่อสู้กับฉัน ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น เรียกว่าเป็นไข้โควิด -19 ไม่ได้ทำให้ถึงตายทุกคน ส่วนใหญ่หายเป็นปกติดี เมื่อฉันเข้าไปในร่างคนปกติ เขาก็จะสร้างอาวุธชื่อแอนติบอดีเพื่อมาต่อสู้กับฉัน ทำให้ฉันเป็นรูโบ ฉันไม่ชอบอาวุธต่างๆที่พวกมนุษย์ชอบใช้ทำลายฉันหรอกนะ เช่น น้ำยาฆ่าเชื้อ แสง UV โดยเฉพาะพวกสบู่ เพราะมันทำลายเยื่อหุ้มไขมันของฉัน แล้วก็นะ เจลแอลกอฮอล์ก็ทำลายฉันได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่เป็น 70% ขึ้นไปนะ อย่าเผลอไปกินเจลแอลกอฮอล์เข้านะ เพราะมันกินไม่ได้ แถมติดไฟง่ายด้วย แต่ตอนนี้ฉันมีข่าวร้ายสำหรับฉัน เพราะพวกเธอคิดค้นวัคซีนที่จะมาฆ่าฉันได้แล้ว แต่ถ้าพวกเธอยังใช้ชีวิตแบบสบายสบายไม่ใส่แมส ไม่รักษาระยะห่าง ปกปิดไทม์ไลน์ เมื่อนั้นฉันจะไปหาเธอแน่